เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนกรุงเทพมหานครได้รับการท่วมฝนหนักในช่วงดึกทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในหลายจุด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรลืมและต้องการปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองอย่างใกล้ชิดซึ่งเขตหลักสี่ได้รับฝนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรน้ำท่วมขังหลายจุดแต่ก็แห้งเกือบหมดแล้วในเช้าวันนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักมากจากความกดอากาศสูงเริ่มอ่อนกำลังลงจากความหนาวทำให้มีฝนตกในกรุงเทพมหานครคืนที่ผ่านมาฝนหยุดตกตีสองที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่มีฝนรวมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรซึ่งเกินจุดพิกัดของระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครที่ออกแบบไว้ให้รองรับได้ที่ หกสิบ มิลลิเมตร นายชัชชาติกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านทำงานตลอดคืนเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแต่ยังมีจุดที่ต้องกังวลและท่วมขังนานเนื่องจากเป็นจุดต่ำคือถนนช่างอากาศอุทิศซอย สิบห้า เขตดอนเมืองและถนนอ่อนนุชซอย ห้าสิบเก้า ซึ่งต้องมีการวางแผนแก้ไขในระยะยาวต่อไป สำหรับคาดการณ์ฝนวันนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แต่ช่วงสามวันข้างหน้าจะลดลงปริมาณฝน ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์ฝนได้ที่ Facebook ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและตรวจสอบจุดน้ำท่วมขังถนนกรุงเทพมหานครแบบเรียลไทม์ผ่านเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เวเธอร์ ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ฟลา สแลช หากพบปัญหาน้ำท่วมขังสามารถแจ้งได้ที่ ไลน์ traffy Fondue หรือโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า และสายด่วนกรุงเทพมหานคร หนึ่งห้าห้าห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพิจารณาว่าเป็นเรื่องธรรมดาและต้องการการปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคตเพราะเมื่อมีฝนตกหนักและระบบระบายน้ำไม่สามารถรองรับได้จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในหลายจุด ซึ่งส่งผลต่อชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนและเมื่อมีการปรับปรุงระบบระบายน้ำให้เหมาะสมกว่าจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมลงได้มากขึ้น คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้คุณเห็นว่าการปรับปรุงระบบระบายน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเมือง ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นได้ที่นี่ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ